เอาเพื่อนมาไหนไหนกาแฟก่อนมา
เอออ้าวนอนกว่าดีเลยยางก็ตัดไม่เร็ดตีนี่
ฮ่าพอดีเลยการเอาให้กาแฟเอสเปรสโซ่รส
เฮ้ยร้อยนัดร้อยตรงสเปคคนไทยเป็นแรงเลยนะเดี๋ยวมา มาแล้ว
ไปไหนมาที่ใส่ไปไว้มันไฟลามถุงเลย
อ๋อนี่ไปตัดยางมาแล้วร่องรอยว่าลายเซ็ตเนี่ยได้กินกาแฟได้ให้เหล็กเดียวนี่เป็นแรงเลยนี่
ว้านายคงดีไปเลยอะไรงานนี่เลยร้อย
เออกาแฟเลยนี่ร้อยนัด
ในกาแฟเอสเปรสโซ่รสหรือในกาแฟกระป๋องเขียวอร่อยตรงสเปคคนไทยพอใส่อาราบิก้า
อืมว่าแล้วใส่ร้อยตกใจดีดได้แรงนี่
ตึงเพื่อร้อยตกใจไหม
ร้อยตกใจเลยแหละนี่แล้วว่าร้อยวันนี้นะจัดไปกินตอนตัดยางสักลังแล้วได้แรงนี่ <laughs>
ฮัลซื้อได้เลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นร้านโชห่วยหรือช่องทางออนไลน์ก็มีนะแถมเนกาแฟกระป๋องดื่มแล้วว่วงใต้ฟ้าอย่าทิ้งมีโอกาสลุ้นทองด้วยนะทองม้ามงคลนี่เป็นทองที่ผ่านพิธีเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ม้ามงคลจากวัดโพธิ์ทองมาแล้วนะ
รออะไรวะจัดเลย
อร่อยตรงสเปคเกิน
เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าอร่อยตรงสเปคคนไทยลองเลยที่ตู้แช่
หรอยเว่อร์